ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่คุณจะได้พบกับเรื่องราวที่น่าทึ่งของเทคโนโลยียานยนต์ รถยนต์และยานพาหนะทางทหารสุดล้ำสมัยวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นล่าสุดจากรัสเซีย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก นั่นคือ Sukhoi SU-57 Sukhoi SU-57 เป็นเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ 5 ของรัสเซียที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทสุคอยภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย จุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือความสามารถในการล่องหน เทคโนโลยีขั้นสูงการควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และศักยภาพในการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินในระดับสูงสุด SU-57 มีชื่อรหัสในการพัฒนาว่า T-50 และเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ PAK FA Prospective Aviation Complex of Frontline Aviation ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 โดยเครื่องบินลำแรกเริ่มทำการบินทดสอบในปี 2010 และได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2018 รูปลักษณ์ภายนอกของ SU-57 ดูดุดันและล้ำยุคมากด้วยดีไซน์ทรงหางตัว V V-tail และปีกที่เรียบเพื่อลดสัญญาณเรดาร์ ด้านหน้าของลำตัวมี cockpit แบบ Bubble Canopy ที่ให้ทัศนวิสัยกว้างขวางส่วนช่องอากาศเข้า Air Intake ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ลดการตรวจจับจากเรดาร์ให้น้อยที่สุด เครื่องยนต์ที่ใช้ใน SU-57 เป็นแบบเทอร์โบฟาน AL41F1 ที่พัฒนาโดยบริษัท Saturn ซึ่งสามารถให้แรงขับแบบสุญญากาศที่สูงกว่า 150 กิโลนิวตันทำให้ SU-57 มีความเร็วสูงสุดถึง 2,130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินในโหมด supercruise ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่จำเป็นต้องใช้ Afterburner ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติสำคัญของเครื่องบินเจเนอเรชันที่ 5 SU-57 สามารถบินได้ในระยะทางกว่า 3,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงซ้ำ และมีรัศมีปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลเมตร โดยสามารถบินในระดับความสูงสูงสุดกว่า 20,000 เมตร นอกจากนี้ยังสามารถบินในโหมด stealth หรือโหมดล่องหนที่ลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอาวุธของ SU-57 เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้มันสามารถติดตั้งอาวุธภายในลำตัวและภายนอกได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง R77M หรือจรวด KH-58 USK ที่ใช้ในการทำลายเรดาร์และระบบป้องกันทางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีและระเบิดแรงสูงเพื่อปฏิบัติการภาคพื้นดินได้อีกด้วย ภายในคอกพิท SU57 ถูกออกแบบมาให้รองรับระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบอินเทอร์เฟซแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลหลักเป็นแบบสัมผัส HUD และระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ทำให้การควบคุมเครื่องบินเป็นไปอย่างแม่นยำและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้รวดเร็ว นักบินสามารถสื่อสารกับระบบได้ผ่าน AI และระบบช่วยตัดสินใจที่ล้ำหน้า นอกจากนี้ SU57 ยังมีความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนทางยุทธวิธี เช่นโครงการ S-70 Okhotnik B ซึ่งเป็นโดรนล่องหนที่สามารถเชื่อมต่อกับ SU57 ในการทำภารกิจแบบร่วมกันได้ โดย SU57 จะทำหน้าที่เป็นหน่วยควบคุมหลัก และส่งคำสั่งให้โดรนทำลายเป้าหมายโดยที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้เป้าหมายโดยตรง SU57 ถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับเครื่องบินรบเจเนเรชันที่ 5 ของประเทศตะวันตกเช่น F-22 Raptor และ F-35 Lightning II ซึ่งมีเทคโนโลยีล่องหนและความสามารถขั้นสูงเช่นกัน แต่ SU57 มีจุดเด่นด้านความคล่องตัวความเร็วและความสามารถในการติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธสำคัญในสงครามยุคใหม่ ด้านราคาของ SU57 นั้นโดยประมาณแล้วเครื่องบินหนึ่งลำมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 45-50 ล้านดอลลาร์ในเวอร์ชั่นมาตรฐาน แต่เมื่อนับรวมค่าใช้จ่ายด้านการบำรุงรักษา การฝึกนักบิน และระบบสนับสนุนอื่นๆ ราคาทั้งหมดสามารถสูงขึ้นถึง 70-80 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วย หรือประมาณ 2,800 ล้านบาทถึง 3,200 ล้านบาทต่อหนึ่งลำตามอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบัน สำหรับกองทัพรัสเซีย SU57 ถือเป็นความภาคภูมิใจในเทคโนโลยีด้านการบิน ที่สามารถพัฒนาได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาตะวันตก นอกจากนี้ยังมีหลายประเทศที่แสดงความสนใจในการจัดซื้อ เช่น อินเดียจีนและประเทศในตะวันออกกลาง แต่การส่งออก SU57 ยังเป็นไปอย่างจำกัดเนื่องจากข้อจำกัดทางด้านการเมืองและยุทธศาสตร์ เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้ว Sukhoi SU-57 ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่รวมความล้ำสมัย ความเร็วและพลังการโจมตีไว้อย่างครบถ้วน แม้ว่าจะยังอยู่ในระยะเริ่มต้นขององค์การประจำการ แต่ SU57 ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นคู่แข่งกับเครื่องบินรบเจเนเรชัน 5 ของชาติตะวันตกได้อย่างสมศักดิ์ศรี และน่าจับตามองว่าจะมีบทบาทมากขึ้นในการสู้รบในอนาคตอันใกล้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์สุดล้ำ รถถังเครื่องบินเรือรบและอีกมากมายขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป